คุณแม่ๆเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือเปล่าคะ ปัญหาที่ลูกน้อยหยิบหนังสือออกมา แล้วเก็บไว้เป็นที่ ของเล่นกระจุยกระจาย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพราะเรามีชั้นวางหนังสือรุ่นกระบองเพชรนะคะ มาด้วยกัน2สีเลย สีเขียวและสีชมพูแบบนี้น่ารักสดใสมากๆ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติกันเลยว่าทำอะไรกันได้บ้าง ไปดูกันเลย และวัสดุของเรานะคะ เป็นสินค้าที่ได้รับรองมาตรฐานว่าเป็นสินค้า food grade นั่นเองนะคะ พลาสติกเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อเด็กเลย ที่สำคัญนะคะของเราเนี่ยเป็นพื้นผิวเรียบนะคะ จะไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุของลูกน้อยในระหว่างที่เขาเล่นด้วยนะคะ และนี่นะคะชั้นวางหนังสือของเรานะคะ สามารถเก็บหนังสือนะคะ ได้ด้วยกันทั้งหมด 2 ชั้นแบบนี้เลยแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ช่องนี้มีขนาดที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะคะ ลูกน้อยของเรานะคะ จะอ่านกี่เล่มก็เอาอยู่เนาะและนอกจากนี้นะคะยังมีกล่องนะคะกระบะแบบนี้นะคะ ใบใหญ่มากนะคะ ให้ด้วยกันทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะคะ สามารถเก็บของเล่นได้แบบจุใจกันไปเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เจ้าชั้นวางหนังสือรุ่นกระบองเพชรของเรานะคะ สามารถช่วยให้ลูกน้อยของเรานะคะ ฝึกพัฒนาการในการเก็บของฝึกวินัยในวันละเล็กวันละน้อยทำให้ลูกของเราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้นด้วย และนอกจากชั้นวางหนังสือที่เห็นตรงนี้นะคะ เรายังมีด้วยกันอีก 2 ฟังก์ชันนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่เรามีให้นะคะ นั่นก็คือชั้นวางกล่องใส่ของ 3 ชั้นนั่นเองนะคะโหบอกเลยนะคะว่าจุใจมากๆนะคะ ลูกน้อยของเราเนี่ยที่วัยกำลังซุกซนนะคะ ยังไม่สามารถจัดเก็บของเล่นเป็นที่เป็นทางได้ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 สีเลยนะคะ นั่นคือสีเขียวและก็สีชมพูแบบนี้ นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ นอกเหนือจากชั้นวางกล่องใส่ของ 3 ชั้นแล้วเนี่ย เรายังมี option เสริมด้านข้างแบบนี้นะคะสำหรับใส่ของเล่นก็ได้นะคะ วางของก็ได้นะคะ เรามีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะคะ สีเขียวและก็สีชมพูน่ารักน่ารักแบบนี้เลย และนี่นะคะคือฟังก์ชันพิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นเซตสุดท้ายของเราแล้วนะคะ จะเก็บหนังสือก็ได้ จะเก็บของก็ได้ฟังก์ชันครบครันแบบนี้นะคะ เหมาะกับลูกน้อยมากๆเลย เรามาด้วยกันทั้งหมด 2 สีที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือสีชมพูนะคะ แล้วเรามีสีเขียวด้วยเดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็เป็นสีเขียวนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ และนี่นะคะพิเศษมากๆเลยใต้ฐานของเรานะคะ จะมีจุกยางกันลื่นแบบนี้นะคะ รับรองว่าลูกน้อยผลักแล้วไม่ล้มแน่นอนค่ะ